วันนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น ขอต้อนรับพี่น้องตระกูลจึงที่เดินทางมาจากทั่วประเทศด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และวันนี้นะครับ สมาคมจึงตระกูลแห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้ให้เกียรติจังหวัดขอนแก่นได้มาจัดการประชุมสมาคมจึงตระกูลครั้งที่ 8 นะ เริ่มจากวันที่ 14 15 16 ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ ก็อยากกราบเรียนว่าพี่น้องตระกูลจึงในจังหวัดขอนแก่นของเรานี่ก็มีมากมายนะครับ เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ ผู้นำทางสังคม ผู้นำทางการเมืองก็มากมาย เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายทีเดียว ก็อยากกราบเรียนว่าพวกเราก็ได้ช่วยกันนะครับ มาสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่นให้มีความเจริญ และวันนี้นะครับ พี่น้องจึงตระกูลได้มารวมกันนะครับ ในการที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ สร้างความสามัคคี ได้มาสร้างสิ่งสรรค์ที่ดีๆ งามๆ และเป็นการรำลึกถึงนะครับ บรรพบุรุษของเราที่ได้สร้างคุณงามความดีนะครับ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีของพวกเราก็ได้แก่ท่านเติ้งซื่อผิงนะครับ ซึ่งเป็นชาวจีนนะครับ ที่ได้มาสร้างชื่อเสียงให้เป็นแบบอย่างแก่พี่น้องชาวจีนทั่วไป ในโอกาสอันดีนี้นะครับ ก็ขออำนวยอวยพร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องตระกูลจึงทุกคนที่นั่งอยู่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับ ทุกคนพร้อมทั้งลูกหลานนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรง ค้าขายร่ำรวย มีความเจริญก้าวหน้านะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ท่านเดินทางมาพำนักที่จังหวัดขอนแก่นก็ขอให้พำนักอย่างมีความสุขนะครับ และเสร็จสิ้นภารกิจก็ขอให้ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยและโชคดีทุกประการครับ สวัสดีครับ